ยิ่งโดนแบบนี้รู้ไหมคะว่าคุณก็ยิ่งเก่งขึ้นอะไรคะยิ่งโดนแบบนี้ยิ่งเก่งขึ้นนั่นคือปัญหาและอุปสรรคค่ะอย่ากลัวที่จะเจอปัญหาและอุปสรรคอย่ากลัวที่จะโดนคําดูถูกนินทาค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้มันนะเราจะยิ่งเติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้นดังนั้นคุณจะไม่รู้สึกกลัวกับปัญหาและอุปสรรคอีกแล้วเพราะคุณจะรู้ว่าทุกครั้งที่คุณผ่านมันไปได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณเก่งขึ้นจริงปะไม่มีใครบนโลกใบน,นี้นะคะที่จะไม่โดนคําดูถูกไม่มีใครบนโลกใบน,นี้ที่จะไม่ถูกคํานินทาไม่มีใครบนโลกใบน,นี้ที่จะไม่เจอปัญหาและอุปสรรคแต่คนทุกคนที่เขาประสบความสําเร็จเขาล้วนแล้วแต่เรียนรู้จากอุปสรรคและปัญหาดังนั้นวันนี้อุปสรรคปัญหาหรือคานินทา อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเชื่อใจตัวเราว่าเราสามารถเอาอยู่และไปต่อได้ครูสิตาเป็นกำลังใจให้ครูเองต้องบอกว่าในชีวิตตลอด33ปีเจอปัญหาและอุปสรรคมาตลอดทางแต่มักจะล้มเหลวไปด้วยตลอดเวลาเลยเพราะว่าเราวแจะเอาเวลาไปนั่งโฟกัสปัญหาและอุปสรรคเราไม่ได้ไปโฟกัสทางออกนะเราัวเครียดกับคําดูถูกนินทาจนเราไม่สามารถที่จะมีแรงไปพัฒนาชีวิตตัวเองได้หลังจากได้เรียนรู้กฎจักรวาลกดแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะคุณสามารถหาข้อมูลกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะได้ที่นะ เลยค่ะ law of universe law of attraction นะคะถ้าคุณเิร์์ภาษาอังกฤษจะเจอเยอะกว่าแต่ถ้าคุณนะคะอยากจะเปลี่ยนชีวิตเร็วมากๆแนะนำหนังสือเลยค่ะ The Magic นะของ Londa b i r r นะคะหรือว่า The Secret ภาพยนตร์ The Secret ก็ได้นะคะเมื่อคุณฟังคุณจะรู้เลยว่าความคิดมันมีพลังมหาศาลและถ้าเกิดคุณคิดว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้คุณสามารถ ครูทาคลิปฟรีคอสฟรีไว้ยเยอะมากมหากราร2 1วันโปรแกรมจิตพิชิตความมังคังเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์ทั้งไทยและต่างประเทศเป็นแสนๆสคนคุณสามารถขอเรียนได้ที่ไลน์แอดครูสิตานะคะและถ้าอยากติดตามกันสดๆสามารถติดตามไปที่เพจครูสิตาพรสวรรค์าาราาราารปั้นเองได้ Tik t อกแอดคลิปช่วยสิตา ok คะ่ะเพราะเชื่อว่าพลังใจมันสามารถทําให้คุณสร้างสารรค์ผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตได้อย่ากลัวที่จะเจอปัญหาและอุปสรรคเพราะมันกาลังฝึกเราให้เก่งขึ้นแล้วจเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีค่ะ